I've been all around the globe trying to protect your soul.
สวัสดีครับ พบกันใน Bootstrap Framework กันต่อนะครับ ในวันนี้เราจะพูดถึงการจัดการรูปภาพนะครับ หรือว่าตัว Image ในส่วนของตัว Bootstrap เองว่าเขาจะมีตัวฟังก์ชันหรือว่าลักษณะการใช้งานในการจัดการรูปภาพ Image กันยังไง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ผมทำการเปิด วี เอส Code นะครับทำการเรียกใช้งานในส่วนของตัว Bootstrap นะครับ เราจะทำการประกาศในส่วนของตัว Class Container ก่อนนะครับ เพื่อคุมองค์ประกอบของตัวเว็บนะครับ ผมได้ทำการเตรียมรูปภาพนะครับ มาไว้อยู่แล้ว รูปภาพในส่วนนี้มีชื่อว่าตัว picture หนึ่งนะครับ .jpg เราจะทำการเรียกใช้งานในส่วนของตัว picture นะครับ ใส่ชื่อเข้าไปนะครับ picture หนึ่ง jpg กำหนดความกว้างของรูปภาพนะครับ อ่า เอาสัก สามร้อย พิกเซลนะครับ ตัวนี้ก็คือการเรียกใช้งานรูปภาพปกติทั่วไปในส่วนของตัวคำสั่ง เอช ที เอ็ม แอล แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ ว่ารูปภาพแสดงไหมนะครับ ผมจะได้รูปภาพดังนี้นะครับ หลังจากเราทำการเรียกใช้งานในส่วนของตัว Image แล้วนะครับ เราจะทำการ เราจะมาทำการใส่ในส่วนของตัวคลาสนะครับ คลาสแรกที่เราจะทำการเรียกใช้งาน จะมีชื่อว่าตัว rounded นะครับ ตัวคลาส rounded ตัวนี้ก็คือจะเป็นการกำหนดมุมนะครับ ปรับมุมของตัวรูปภาพนะครับ อ่ะ ตัว rounded นะครับ เรามาดูผลลัพธ์กันนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ จะสังเกตว่ามุมของรูปภาพนะครับ จะถูกตัด ถัดมาเรามาดูในส่วนของตัวฟังก์ชันที่สองนะครับ หรือว่าลักษณะของคลาสที่เราเรียกใช้งานในส่วนที่สอง ก็คือผมกำหนดเป็นแบบ cycle นะครับ ก็คือจะกำหนดให้รูปภาพเป็นวงกลมนะครับมาดูผลลัพธ์กันนะครับ อ่า เราก็ได้รูปภาพที่เป็นวงกลมนะครับ ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เราเรียกใช้งานในส่วนของตัวคลาสให้ถูกต้องนะครับ ถัดมาเรามาดูลักษณะที่สามนะครับ ผมจะทำการเปลี่ยนรูปภาพเป็นแบบ thumbnail thumbnail ก็คือจะทำเราจะนิยมใช้ในการทำเป็น แกลเลอรี่นะครับ ก็ใช้คำสั่ง img นะครับ thumbnail นะครับ img thumbnail มาดูผลลัพธ์กันนะครับ เห็นไหมครับ ลักษณะของเส้นที่ใช้ในการจัดการรูปภาพ ก็จะเป็นมีกรอบนะครับกำหนดสร้างเป็น border ขึ้นมาให้ ตัวนี้ก็คือลักษณะการจัดการรูปภาพแบบง่ายๆนะครับ ในส่วนของตัวการใช้งานในตัว Bootstrap Framework นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน อี พี หน้าในเรื่องการใช้งานในส่วนของตัว Jumbotron นะครับ หรือว่าการทำหัวเพจนะครับ สวัสดีครับ